ไม่ตั้งใจก็หลับเลย
คืนนี้พักบนที่นี่นะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ
ทำโคตรง่าย นี่
อากาศเย็นสบายนะประมาณ 20 องศานะครับ บนเขาใหญ่นะครับ
ไม่รู้ว่าอะไรวะจีน
มีคนมาพักเยอะเหมือนกันนะครับ
ไม่หนักเลยแต่ปกติการกิน
นี่บนเขาใหญ่นะครับ พักตรงนี้กางเต็นท์อยู่นะครับ วันนี้ อากาศเย็นสบายนะครับประมาณ 20 องศานะครับ คืนนี้เราพักที่นี่นะครับ บนเขาใหญ่ ได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ตามมานะครับ ที่บนเขาใหญ่นะครับ